สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวศึกบิ๊กแมตช์แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ระหว่างเชลซีและลิเวอร์พูลในวันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคมนี้ครับ นี่คือเกมที่ทั้งสองทีมต่างต้องการ สาม แต้มอย่างยิ่งยวด ก่อนเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติ เชลซีภายใต้การนำของเอนโซมาริสกาออกสตาร์ทฤดูกาลได้กระท่อนกระแท่น พวกเขานั่งอยู่ในอันดับที่ แปด ของตาราง โดยมีเพียง แปด คะแนนและเก็บได้แค่แต้มเดียวจาก สาม เกมลีกหลังสุด อย่างไรก็ตามพวกเขาสามารถเอาชนะเบนฟิก้าในแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์ได้ แม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องวินัย โดยได้ใบแดงเป็นครั้งที่ สาม ในรอบ สี่ นัด ส่วนลิเวอร์พูลถึงแม้ว่าจะยังคงนำเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกด้วย สิบห้า คะแนน แต่ฟอร์มก็น่าเป็นห่วงเช่นกัน พวกเขาแพ้มาแล้ว สอง นัดติดต่อกันในทุกรายการ ทั้งในลีกและในแชมเปี้ยนส์ลีกลิเวอร์พูลมีสถิติการทำประตูที่น่าประทับใจ แต่ปัญหาคือเกมรับที่เปราะบาง โดยเสียไปแล้วถึง เจ็ด ประตูใน หก เกมลีก และมีแนวโน้มที่จะเสียประตูก่อนเสมอ หากหงส์แดงแพ้ในสุดสัปดาห์นี้ พวกเขาก็อาจจะถูกอาร์เซนอลแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้ครับ มาที่ข่าวผู้เล่นครับ สำหรับเชลซี พวกเขาจะไม่มีโคลพาลเมอร์ที่บาดเจ็บคนขาหนีบ รวมถึงเวสลีย์โฟฟาน่าและโทซินอาดาราบิโยโยที่ยังไม่พร้อม ที่สำคัญคือเทรโวชาโลบาจะติดโทษแบนในลีกจากใบแดงในเกมกับไบรตัน ซึ่งอาจทำให้จอร์จอาชิมปอง ได้รับโอกาสลงเล่นในแนวรับแทน ด้านลิเวอร์พูลผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างอลิสสันเบเกอร์ จะไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมนี้ หลังจากได้รับบาดเจ็บที่ขาหนีบทำให้จอร์จี้มามาดัชวิลลี่จะได้ลงเฝ้าเสาแทน นอกจากนี้ฮูโกเอกิติเก้ก็มีอาการบาดเจ็บแฮมสตริงเช่นกัน และคาดว่าอเล็กซานเดอร์อิซักจะเป็นตัวจริงในแนวรุกครับ สถิติการพบกันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์น่าสนใจมาก เพราะเชลซีไม่แพ้ลิเวอร์พูลในบ้านมา เจ็ด นัดหลังสุด และลิเวอร์พูลเองก็ไม่ชนะในเกมเยือนเชลซีมา สี่ นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกสำหรับผลการคาดการณ์ The Standard คาดการณ์ว่าเชลซีจะชนะด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง ขณะที่ Sportskeeda และนักวิเคราะห์บางส่วนมองว่าลิเวอร์พูลจะชนะ สองต่อหนึ่ง อย่างไรก็ตาม โกล ดอท คอม และ Sportsmo คาดการณ์ว่าเกมจะจบลงด้วยผลเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง เพราะต่างฝ่ายก็ต่างมีปัญหา และอาจจะพอใจกับการแบ่งแต้มครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าคู่เชลซีพบลิเวอร์พูลผลจะออกมาเป็นอย่างไร คอมเมนต์ทายสกอร์มาได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ